ค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูเคอวันอีกแล้วนะคะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันวันจันทร์ที่ 30 สิงหานะคะ พุทธศักราช 2564 นะคะ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะคะนักเรียนเหลือวันเดียว วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของหลักภาษาและก็การใช้ภาษานะคะ ในหัวข้อถ้อยคำสำนวนนะคะ เมื่อวานนี้นะคะขอโทษทีเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยคุณครูก็ได้สอนเรื่องของโวหาร นักเรียนคงจำได้นะคะว่าโวหารมีทั้งหมดกี่ชนิด มีทั้งหมด 5 ชนิดนะคะ มีอะไรบ้างนักเรียนจำได้ไหมคะ มีพรรณนาโวหารนะคะ มีพรรณนาโวหาร เทศนาโวหาร สาธกโวหาร มีอะไรอีกคะนักเรียนจำได้ไหมอุปมาโวหารนะคะนี่นะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมา ทบทวนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอุปมาโวหารนิดหนึ่งเพราะว่ารายละเอียดของอุปมาโวหารเนี่ยมันมากกว่าอย่างอื่นนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ อุปมาโวหารนะคะ มีการใช้นะคะหลายลักษณะนะคะ ลักษณะของการใช้อุปมาโวหารนะคะ อย่างแรกนะคะ อย่างที่หนึ่งเปรียบเทียบสิ่งที่เหมือนกันสองสิ่ง มักมีคำว่าเหมือน ดุจ คล้าย ดัง เปรียบเป็นนะคะเท่านั้นนักเรียนจำง่ายๆคือ โวหารชนิดอุปมาโวหารนะคะ เป็นการใช้ลักษณะของการเปรียบเทียบนะคะข้อหนึ่งนะคะ เหมือนดุจคล้ายดังเปรียบเป็นนะคะ อย่างเช่น แม่ดีใจเหมือนได้แก้วที่เจอกระเป๋าสตางค์ที่ทำหาย มีคำว่าเหมือน น้องดีใจเหมือนปลากระดี่ได้น้ำหลังจากทราบว่าพ่อจะพาไปเที่ยวทะเล อย่างที่สองนะคะ อุปมาโวหารชนิดที่สองคือ เปรียบเทียบในการเชื่อมโยงความคิดจากสิ่งหนึ่งไปยังอีกสิ่งหนึ่ง เป็นการเปรียบ เทียบโดยนัยนะคะ ต้องอาศัยการตีความประกอบนะคะ ตีความก็คือเราต้องตีความหมายของข้อความนะคะ อย่างเช่น ครูเหมือนเรือจ้างนะคะคำว่าครูเหมือนเรือจ้าง เราต้องตีความหมายของคำว่าเรือจ้าง เรือจ้างคืออะไรนักเรียน หมายถึง ต้องส่งให้นักเรียนไปถึงฝั่งให้ได้ อันนี้เขาเรียกว่าตีความนะคะเขาเรียกว่าอาศัยการตีความก็คือ การที่อธิบายความหมายนั่นเองนะคะ ชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการเปรียบเทียบนะคะนักเรียน เปรียบเทียบว่าชาวนาเป็นไงนักเรียน เป็นกระดูกสันหลังของชาติ ชาวนาคือผู้ที่มีประกอบอาชีพทำนานะคะ เพราะอะไรนักเรียนทำไมเราถึงเรียกว่ากระดูกสันหลังของชาติ เพราะ คนไทยกินข้าวเป็นอาหารหลัก เพราะฉะนั้นถ้าเราขาดชาวนาเนี่ยเราจะไม่มีข้าวกินนะคะ ต่อไปนักเรียนดูต่อไปนะคะ การเปรียบเทียบนะคะโดยการยกตัวอย่างประกอบนะคะ เปรียบเทียบยกตัวอย่างประกอบอย่างเช่น พระราชาหนึ่งหญิงหนึ่งไม้เลื้อยหนึ่งย่อมรักผู้คนและสิ่งที่อยู่ไกลๆ อันนี้เราเรียกว่าการยกตัวอย่างนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ เปรียบความขัดแย้งหรือเปรียบสิ่งที่อยู่ตรงกันข้ามก็คือการนำสิ่งที่ตรงกันข้ามนะคะ มาเปรียบเทียบกันนะคะ สิ่งที่ตรงกันข้ามมาเปรียบเทียบกัน รักกันอยู่ขอบฟ้าเขาเขียว เสมือนอยู่หอแห่งเดียวร่วมห้อง ชังกันบ่แลเหลียวตาต่อกันนา เหมือนขอบฟ้ามาป้องป่าไม้มาบัง อันนี้คือลักษณะของความเปรียบเทียบขัดแย้งหรือว่าเปรียบเทียบสิ่งที่อยู่ตรงกันข้ามนั่นเองนะคะ นักเรียน อันนี้คือสิ่งที่ตรงกันข้ามกันนะคะ อันนี้นะคะมาจากโคลงโลกนิติของกรมพระยาเดชาดิศรนะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่าโคลงโลกนิตินะคะ นักเรียน ต่อไปนะคะ เมื่อคราวที่แล้วครูให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 43 นะคะ เรามาเฉลยกันนะคะ ข้อที่ 1 ขอให้นักเรียนบอกว่าลักษณะของโวหารแต่ละข้อเป็นอะไรนะคะ ท้องฟ้าสีครามมืดครึ้ม เมฆลอยรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อน เป็นเหตุให้ฝนจะต้องตกในไม่ช้านี้ อันนี้เขาเรียกว่าการอธิบายหรือที่เราเรียกว่าอะไรลูก บรรยายโวหารนะคะ ข้อที่ 2 คนเราเมื่อมีลาภก็ต้องมีเสื่อมลาภ เมื่อมียศก็ต้องมีเสื่อมยศ เมื่อมีสุขก็ต้องมีทุกข์ เมื่อมีสรรเสริญก็มีนินทา เป็นของคู่กันมาเช่นนี้ อันนี้เขาเรียกว่าการสอนนะคะ การสั่งสอนเราก็เรียกว่าเทศนาโวหารนั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 เทศนาโวหารนะคะ ข้อที่ 3 เสียงนกกา เจ้ยแจ้วในพงไพร ฟังดูแล้วคล้ายเสียงแจ้วพร่ำลาลำพันเมื่ออยู่กันนะคะกับน้องสองคน เป็นความสุขที่หาใดมาเปรียบปราน อันนี้ข้อที่ 3 เราเรียกว่าพรรณนา พรรณนาคือการลักษณะที่นะคะเราพรรณนาไปเรื่อยๆนะคะ พูดพรรณนาไปเรื่อยมองให้เห็นให้เราคล้อยตามไปนะคะ เราเรียกว่าพรรณนานะคะ ข้อที่ 4 คนเราเกิดมา <coughs> ทั้งที่ควรทำความดีให้มากที่สุด ถึงแม้การทำความดีจะใช้เวลานาน กว่าจะเห็นผล เราก็ต้องอดทน สักวันความดีจะต้องสนองให้ได้ดี คนดีย่อมตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ อันนี้เป็นการอะไรเรียนเป็นการสั่งสอนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 4 เราเรียกว่าเทศนาโวหารนะคะ เป็นการสั่งสอน ข้อสุดท้าย วัดร่องขุนจังหวัดเชียงราย <coughs> เป็นวัดที่มีความสวยสดงดงามโดดเด่น ต่างจากวัดอื่นๆนะคะ ด้วยฝีมือการออกแบบและก่อสร้างของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ ศิลปินชื่อดังแห่งจังหวัดเชียงราย ความงดงามของวัดแห่งนี้อยู่ที่อุโบสถเพราะอาจารย์เฉลิมชัยนะคะ <coughs> ขอโทษทีนะ อยากสร้างวัดนี้ให้เหมือนมีเป็นเมืองสวรรค์ เป็นวิมานบนดินที่คนทั่วไปสามารถสัมผัสได้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก เขาบรรยายนะคะ เขาบรรยายลักษณะสิ่งที่สวยงามในจังหวัดเชียงราย สรุปแล้วข้อที่ 5 เราเรียกว่า บรรยายโวหาร เป็นไงบ้างคะนักเรียนเรื่องโวหาร ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจในส่วนใดนะคะ ทั้ง 5 ชนิดนี้มีบรรยายโวหาร เทศนาโวหาร พรรณนาโวหารนะคะ สาธกโวหาร อุปมาอุปไมยโวหารนี่ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถย้อนไปดูในหนังสือได้นะคะ หรือนักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปที่ครูสอนมานะคะ 3 ครั้งแล้วนะคะ ส่วนวันนี้นะคะเรียนเห็นรูปภาพไหมคะ รูปภาพวันนี้คือชัยโย วันนี้เป็นไงคะ คุณครูใจดีไม่มีการบ้านนะคะ คราวหน้าพบกันใหม่ วันนี้สวัสดีค่ะ